ต้อนรับเข้าสู่ช่อง nft Feeder นะครับ วันนี้เราจะมาดูเกม League of Kingdoms นะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 5 แล้วเราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับ Treasure นะครับ Treasure คือ ไอตัวที่จะไป boost stat ของเราในเกมนะครับ ก็เริ่มจากอย่างแรกเลย ไปดูกันก่อนว่า ไอ Treasure เนี่ย เราจะไปดู Treasure ของเราที่ใช้อยู่ตอนนี้ได้ที่ไหนนะครับ นั่นก็คือคลิกตรงที่ หน้าตรงนี้ของเรา โปรไฟล์เรานะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี่มี Treasure อยู่ จะเห็นว่าเรามี Treasure อันไหนที่เรามีบ้าง แล้วก็อันไหนที่มีดาวคือเราอัพไปแล้วครบ 1 อย่างนะครับ ซึ่ง อันนี้เกมนี้เนี่ยมันจะแบ่งของเป็น 4 อย่าง 4 ระดับก็คือ normal normal มันจะมีแค่ 2 ดาวนะครับสูงสุด แล้วก็ขึ้นมาอีกอันนึงเป็น 3 ดาวก็คือ magic เหมือน rare นะครับ ก็เป็นตัวสีฟ้า แล้วขึ้นมาอีกอันนึงจะเป็นสีม่วง สีม่วงเนี่ยเขาเรียกว่า epic epic เนี่ยจะมี 4 ดาวแล้ว และมากกว่านั้นก็คือจะเป็น สีแดงก็คือ legendary legendary นี่มีโอ้โห5ดาวนะครับ ซึ่งอัพกันยากมากเพราะว่ากว่าจะได้มาแต่อันของ legendary เนี่ย ยากมากนะครับ ก็ ที่เราเห็นเนี่ย อันเนี้ย จะเห็นว่า มันจะมีช่องอยู่ 6 ช่องให้เราใส่ได้นะครับ แต่ว่าช่องพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ unlock มาอัตโนมัติ เราต้องไปดูว่าช่องนี้จะ unlock ได้จากไหน ต้องดู level ระดับอันนี้นะครับ ระดับนี้ไม่ใช่ระดับของไอ้ castle เรานะครับ แต่เป็นระดับของ ตึกที่มันอยู่ข้างๆ อยู่ตรงนี้ treasure house ข้างๆ treasure ซึ่ง treasure house เนี่ย เราก็ต้องไปดูตรงไอ้เครื่องหมาย information นี้ว่า ระดับ level ไหน ที่จะได้กี่กล่อง กี่สล็อตนะครับ นี่ไปดูเลย เริ่มต้น ระดับแรกเนี่ยเลเวล1ถึงเลเวล4เราจะมี 2 สล็อต แล้วเลเวล5ถึงเลเวล9เนี่ยจะมี 3 สล็อตนะครับ ก็ ไอ้ เลเวลต่ำๆเนี่ยมันอัพได้เร็วอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมก็ติดอยู่ที่ 4 สล็อตที่เลเวลบ้าน 16 นะครับ เพราะฉะนั้น จะพยายามอัพให้ ได้เลเวล 20 เร็วๆ เพื่อที่ได้มี 5 สล็อตที่จะใส่ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่าพอมี 5 สล็อตแล้วเนี่ยควรใส่อะไรบ้าง แล้วก็เลือกใส่ยังไงนะครับ คลิกตรงนี้แล้วกดดู Treasure ก็จะขึ้นจอนี้เหมือนกัน ตอนนี้ที่ผมเลือกใส่อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะใส่อะไรไปเนี่ย มันจะมีเหมือนกับ boost เป็นสรุปตารางว่าที่ใส่ทั้งหมดเนี่ยได้เพิ่มอะไรบ้างเท่าไหร่ มี gathering speed ของทุกอย่างเนี่ยเท่านี้ production speed เพิ่มขึ้น storage เพิ่มขึ้น production เพิ่มขึ้น production เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะบอกว่า ก่อนที่จะไปดูทีละอันเนี่ย จะบอกก่อนว่าการที่จะอัปเกรด ไอ้ treasure ของเราได้เนี่ย มันจะมีอันนี้ คือการอัพไป max แล้วครับ พออัพ max เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ 1 ดาว อัพ max อันที่ 2 ก็ได้ 2 ดาว ก็จะเห็นเป็นรูป 2 ดาวตรงนี้ นี่อันนี้ ส่วนอันไหนที่ยังอัพไม่เสร็จเนี่ยไปดูตรงนี้ได้ ซึ่ง ตอนแรกสุดเนี่ยมันจะเริ่มที่ 10 นะครับ แล้วก็บวก 10 ไปเรื่อยๆ ก็เป็น 20 30 40 50 เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดเนี่ยต้องใช้ 150 อันนะครับ 150 ไอ้จิ๊กซอว์เนี่ยเพื่อที่จะได้ 1 ดาว ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม แต่ว่าการที่จะได้ ไอ้จิ๊กซอว์มาเนี่ยของแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไปดูอันโดยทั่วไปเนี่ยกดไปที่บวกปุ๊บ มันจะบอกว่าเราสามารถเปิดจาก Silver Chest Gold Chest แล้วก็ Caravan ก็คือไอ้ ก็ไอ้ที่เราซื้อของได้เนี่ยก็จะไม่ส่วนใหญ่จะได้จาก 2-3 อย่างนี้ แต่ว่า พอเป็น ไอ้อะไร Epic ขึ้นไปเนี่ย Silver ก็จะไม่มีนะครับ อ่ะออกไปให้ดู ถ้าเป็น Epic ปุ๊บ Silver ก็จะไม่มีนะครับ เฮ้ย Silver Chest ไม่มีแต่มันจะไปอยู่ใน Gold Chest แทนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไอ พวก อย่างเงี้ย ของ Legendary อ่ะ บางทีไม่มีให้หาเลยก็ได้นะครับ แต่นี้มันเป็นเคสส่วนน้อย แต่เคสส่วนใหญ่เนี่ยก็ อาจจะมีอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่อยู่ใน VIP Package อย่างเดียวนะครับ ปุ๊บ นี่ปกติส่วนใหญ่เนี่ยสามารถหาได้จาก ไอ้ Gold Chest กับ Caravan เหมือนกันนะครับ ซึ่ง คนที่เป็นสายฟรีเนี่ย ไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าจะทำไอ้ Epic อันนี้ให้ครบหลาย ๆ อัน เน้นอันที่หาง่าย ๆ นะครับ อันที่หาง่าย ๆ คืออะไร อย่างแรกสุดที่หาง่ายสุดเลยคืออันนี้ที่เป็น Legendary นะครับ เพราะ อันนี้ไม่ใช่ได้จากการเปิดหีบ แต่ได้จากการที่ เราตีไอ้ระดมตี เดสค่า ถ้าระดมตีเดสค่าเนี่ยก็จะได้ไอ้พวกนี้มาละ แล้วก็ไปอัพได้เรื่อยๆ อันนี้มันจะดีตรงไหน ดีสำหรับสายตีมอนนะครับ เพราะเราจะมี action point เพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าเราได้1ดาวปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ action point เพิ่มขึ้น การที่ เราจะดูว่า สายเนี่ยอัพมันมีเห็นไหมมีส่วนของดาว 1 2 3 4 5 เนี่ย ถ้าเราคลิกไปตรงชื่อนี้เนี่ย มันจะบอกว่า 1 1 อัพ1ครั้งได้เป็นเท่าไหร่ อัพ2ครั้งได้ stat อะไรเพิ่ม 3 ครั้งได้ 4 ครั้งได้อะไรเพิ่มนะครับ ก็จะดูตรงนี้ได้ อันเนี้ยเกมมันจะมีบั๊กตรงนี้ที่ว่ากดแล้วมันไม่หายไปนะครับ อันนี้เป็นสายตีมอนนะครับ เพราะฉะนั้น action point เยอะ ตีมอนแล้วเราจะเก่งขึ้น แต่ถ้าตีกับคนเนี่ยก็ไม่เก่งขึ้นนะครับ มี healing speed ด้วย เพื่อที่เราจะได้โรงพยาบาลไม่เต็มแล้วก็คนตายน้อยลงนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนจอก่อนไม่งั้นมันไม่หายไปนะครับ เป็นบั๊กของเกม นอกจาก เข้าตรงนี้ก็ได้ นอกจาก stat ที่เป็นอยู่ซ้ายมือนี้ใช่ไหมครับ ยังมี stat ในการที่ได้ดาวพวกนี้อยู่อีก ซึ่งถ้าเราได้ครบ 5 อันเนี่ย ก็จะได้ stat นี้ขึ้นมา อันนี้มันจะแบ่งเป็น 2 ประเภท ประเภทนั้นประเภทหนึ่งคือเป็นการ unlock ไอเหมือน เป็น skill ที่เราสามารถใช้ได้ นะครับ ซึ่งใช้แต่ละทีเนี่ยมันจะบอกว่า มันจะมี duration เท่าไหร่ ก็คือความยาวของ skill เนี่ยจะยาวเท่าไหร่ แล้วก็ cool time เนี่ยคือต้องหลังจากใช้แล้วต้องรอ 1 วันในการที่มันจะ cool down แล้วก็เราสามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ train speed นะครับ มันเขียนว่าลบ 5%ใช่ไหมแต่ก็น่าจะหมายความว่า เวลาในการฝึกทหารเราจะลด 5%นะครับ ไม่ใช่ว่า speed เราจะลดลงนะครับ แล้วอันต่อไปเลยมันก็จะเป็นไออันที่เป็น แบบ อะไร boost หลักๆของทั่วไปก็คือจะไปเพิ่ม stat ในการ defense ให้ทหารม้าหรือเพิ่มการ train speed นะครับ อันนี้ ต้องออกไปอีกจอหนึ่งเพื่อจะให้ตัวนี้มาถ่ายไปนะครับ อ่ะ แล้วก็ นอกจากที่เราสามารถจะเลือก ไอ้จำนวนช่องนี้ได้แล้วเนี่ย มันจะมีอันนี้ที่มีความสำคัญพอสมควรนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นการ save เหมือนเป็นการ save เซตของเนี่ยมันมีเซต1เซต2เซต3เซต4ที่เราสามารถ save ได้นะครับ ซึ่ง แต่ละเซตเนี่ยก็ตั้งให้ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนจอให้ ลองดูไปเรื่อยๆ สมมุติเซต1เราจะเลือกให้เป็นการเก็บเกี่ยวให้เร็วขึ้น เซต2ก่อนนอนเนี่ยเราก็เอาเปลี่ยนเป็นเซตที่ production ให้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ และเซต3เซต4เนี่ยอาจจะเป็นแบบ สำหรับทหารราบของเราให้เก่งขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเซตที่ เก็บเกี่ยวข้าวเยอะ แล้วก็เซตที่เก็บเกี่ยวทองเยอะก็ได้นะครับ เป็นการแบ่งๆกันไป เราสะดวกใช้อันไหนก็ใช้ไปนะครับ อย่างผมเซตอยู่ผมก็เซตว่า อันแรกผมก็คือ gathering เลย gathering ทั่วไป ยังไม่เน้นอะไรไปทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ยังต้องใช้ gathering ให้ครบทุกสายอยู่ แล้วก็จะมี เซต production ซึ่งก็จะบอกว่า production เนี่ยเน้นอะไรบ้าง อย่างเงี้ยผมก็เน้นในการ production ของทองไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือพวก storage เพราะว่า ถ้า production เร็ว แต่ว่า storage ไม่เพิ่มเนี่ย มันก็จะเต็มแล้วมันก็จะไม่ได้ของต่อนะครับ ก็จะไม่มีประโยชน์ในการ production ยาวๆ เพราะว่าทุกวันนี้ไอ้อันเนี้ยทำไมเลือก production เยอะทองเยอะ เพราะว่าเนี่ยผมมีเหมืองทองในบ้านเนี่ยเยอะกว่าอย่างอื่น นะครับ เหมืองทองเยอะกับเหมืองหินเยอะ แต่ว่า ไอ้ที่เก็บ ไม้ที่เก็บข้าวเนี่ยก็จะมีน้อยหน่อย เพราะว่า เราไปฟาร์มข้างนอกเร็วกว่าด้วย แล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้ไม้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ มี คน น่าจะเป็นฝรั่งแหละเขาสรุปมาให้หมดแล้วทั้งหมดเนี่ยตารางทั้งหมดเนี่ย ของแตกต่างกันยังไงขออนุญาตเปิดตารางเขาให้ดูนะครับนี่ ทำมาดีมากเลย แต่ถ้าดีกว่านี้ถ้าเขาใส่รูปเข้าไปด้วยนะครับเพราะตอนนี้มีแต่ชื่อ เขาจะบอกว่า เปิดเต็มจอเลยแล้วกัน ยังไม่เต็มจอเดี๋ยวพอจะเปิดย่ออีกทีมันจะยากนะครับ Treasure เนี่ย จะมีเขาแบ่งเป็นสำหรับ ไอ้พวกทหารใช่ไหมอ๋อย่อตรงนี้ได้ พวกทหารพวกที่ใช้เอาไว้แบบ attack defense อะไรพวกนี้เขาแบ่งมาเป็น1เซต แล้วก็ถ้าเป็น resource เนี่ยเขาจะแบ่งมา อีก1เซตว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับ resource บ้าง แล้วก็เขาจะบอกว่า อุดมคติของเขาเนี่ย ใช้6อันนี้รวมกันจะเทพมากๆเพราะว่าตรงนี้แบบโอ้โหมันรวมกันแล้วเยอะสุดๆแต่ว่าของที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันเป็นแค่อย่างนี้ ซึ่ง อุดมคติเนี่ย บอกเลยว่า ให้ตัดสีทองออกไปให้หมด อย่าเอาไปเป็นอุดมคติของใครสักคนนะครับ แล้วก็ให้ใช้อันนี้นะครับให้เป็นอุดมคติ แล้วก็ไม่ว่าจะ เป็นสาย resource หรือจะเป็นสาย นี้ก็ตามซึ่งสายนี้ไอ้สายแบบโจมตีนะครับสายแบบอะไรนะเอาไว้ต่อสู้ ซึ่งสายไว้ต่อสู้เนี่ย มีอันเดียวที่เราสามารถทำให้เต็มได้โดยที่ไม่ใช้เงินก็คือ ที่เมื่อกี้บอกไปอันนี้ เพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆ อย่าใช้ มันจะมี อะไร มันจะมีจิ๊กซอว์2ชนิดนะครับลืมบอกไป จิ๊กซอว์ที่เป็นตัวของมันเองเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะมีจิ๊กซอว์ที่เป็น universal นี่ ก็คือสามารถเอาอะไรมาแทนก็ได้ซึ่งอันเนี้ยเรามีผมมีอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมสามารถเอาไปบวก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 ตรงนี้ได้แล้วมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วพอ exchange ปุ๊บเราก็จะได้มา แต่เราต้องเน้นไปเลยว่า เน้นอันไหนที่จะทำให้มันเยอะที่สุดนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังเน้นอัพอันนี้อยู่ นั่นก็คือ Blaze Branch เนี่ย ก้านกิ่งไม้ที่ได้รับการ เสกมาแล้วเนี่ย เพราะว่าผมอยากได้การ ผลิตทองผลิตหินเยอะๆ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ผลิตหินเยอะเสร็จใช่ไหมผมก็จะได้ผลิตทองเยอะด้วย แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากผลิตอาหารเพิ่มไม่อยากผลิต ไม้เพิ่ม แล้วก็ แต่ความจริงเนี่ยผมอยากได้อันนี้นะครับ แต่ว่าถ้ากว่าจะได้อันนี้มาเนี่ยต้องใช้ตั้ง300อัน ซึ่ง300อันเนี่ยจะมีอัน specific ก็ไม่รู้อาจจะมีไม่กี่อันแต่ว่า ต้องใช้อัน universal เยอะมากเพราะฉะนั้นผมก็จะไปหาอันต่อมาที่จะ เลือกเพิ่ม ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้เพราะว่า นี่มีผลิตทองเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำให้ resource production ของทุกอันเลยเนี่ยเพิ่มขึ้น ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเน้น เป็นอันนี้ 1 อันนี้ 2 จะได้ทั้งอันนี้แล้วก็ 2 ดาวนี้นะครับ อันนี้คือความคิดผม ที่กล่าวว่าจะทำเป็นขั้นตอนต่อไป แล้วก็ พอเป็น Epic เนี่ยผมเลือกอันที่จะ up Amulet of Life ไปดู Amulet of Life ในตารางเขาดีกว่า จะได้ศึกษาการใช้ตารางเขาด้วยนะครับ Amulet of Life เนี่ย เป็นของที่ Ideal เขาไม่ใช้นะ เพราะว่า Ideal เขาเน้นการ Gathering แต่ไม่ได้เน้น นั่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะ อันนี้ปึ๊บปึ๊บ Gathering ทุกอย่างรวมเพิ่ม 10 แล้วก็ Gathering Gold เพิ่ม 10 นะครับ ซึ่ง ก็ มันก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้พวก production แหละ แต่ว่าอันเนี้ยพอเราไปขุดรวมกับขุดทองแล้วเนี่ยมันได้เยอะดีนะครับ ซึ่งก็กล่าวว่าต่อไปคงเอาไปรวมกับขุดทองเนี่ยที่เมื่อกี้เห็นนี่ รวมกันก็จะได้เยอะ นะครับ นั่นแหละ แล้วก็ ขุดหินเนี่ย ก็จะได้เยอะด้วย แล้วก็ต่อไปถ้าเราอยากเป็นสายขุดอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็มาดูแถวนั้นแถวเดียวเลย สมมุติเป็นสายขุดทองที่เมื่อกี้โชว์ให้ดู ปากกาดีนะครับ กดแรงก็หนาเส้นหนา ก็เลือกเลยว่าเอา 1 2 3 4 5แล้วก็ อันนี้มัน10หมดใช่ไหมเอาเขียนใหม่ดีกว่า อย่างที่บอกคืออันที่มันยากเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นสีปากกานะครับ เอาเส้นบางๆ พวกนี้ยาก เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าจะมีได้ แล้วก็สายขุดทอง ก็มีของที่ใช้ดีก็คือ อันนี้ 1 2 3 3 อันนี้ แล้วก็ไปเน้น 3 อันที่มันตรงกับตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้มันได้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเน้น 2 อันนี้ก่อนเลย นี่ อันที่ 1 ที่ต้องใช้ อันที่ 2 ที่ต้องใช้ แล้วก็มาอันที่ 3 ก็เป็นอันนี้ แล้วก็ 4 5 ค่อยมาเลือก 4 5 อันนี้ก็ได้ ซึ่งพอนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เอา automatic ขุดอย่างอื่นได้ดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ค่อยดีหรอก มันก็ได้อันนี้มานิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือ อันที่ 6 เลือกอันไหนได้ 6 ก็ อันนี้กับอันนี้คล้ายๆกันใช่ไหมก็เลือกอันนี้สักอันหนึ่งก็ได้1 2 3 4 5 6 ตามลำดับนี้ที่จะใช้ไป แต่ว่า อย่าไปดูถูกของที่เป็น normal นะครับ เพราะ normal เนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็ใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็ได้เยอะเหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ได้ทั้ง production ทองแล้วก็ขุดทอง แต่ว่าสักวันหนึ่ง เราก็จะเลิกใช้มันไปนะครับ เมื่อเรามีของที่เป็น magic เต็มแล้วนะครับ คิดก่อน อ่ะ มายกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติ เราเป็นสายขุดฟาร์มเยอะใช่ไหมสมมุติเนี่ย แล้วเราส่วนใหญ่จะใช้เป็นทหารที่เป็น infantry ก็คือทหารราบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นอะไรที่ infantry ตรงนี้เยอะๆ แล้วสิ่งที่ควรเน้นที่สุดในการขุดเนี่ย ก็คือนี่โหลดนะครับ โหลดคือทำให้สามารถขนของได้เยอะขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นอันนี้ อันนี้อะไร Mark of Warrior เราก็ไปไล่ดูว่า Mark of Warrior คืออะไรนะครับ ในนี้ไปหาเอา เดี๋ยวจะนาน อ่ะ Mark of Warrior คืออะไรก็ไปหาในนี้นะครับ มันจะทำให้อะไร มันทำให้เราสามารถเนี่ยไปจุดการขุดเนี่ยเลเวลสูงขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้น ยิ่งขุดรวดเร็วยิ่งได้ของเยอะอ่ะลืมบอกไปของที่สำคัญที่สุดสำหรับการขุดอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้ ใช่ป่าวะ ใช่ นี่ Petal of Flame นะครับ ใบไม้กลีบดอกไม้ กลีบดอกไม้ที่เป็นเพลิง ชื่อสะเท ซึ่งผมกำลังเร่งอัพอันนี้อยู่ที่เป็น gathering speed นะครับ พอได้ gathering speed แล้วเนี่ย ผมก็จะไปต่อที่ resource production กับ resource reserve นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยอย่างที่บอกคือมันต้องไปคู่กันนะครับ production กับ reserve แล้วจะทำให้สามารถอัพตรงนี้ต่อไปได้ด้วย ความจริงเนี่ย resource production เนี่ยอันไอเทมอื่นๆผมเยอะแล้ว ผมจะสามารถไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเรา unlock อันแรกดาวแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยบวก 15 ใช่ไหม เราจะมานั่งอัพตรงนี้เพิ่มให้มันบวกอีก 15 เนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามันจะ overpower มากไปบวกทั้ง 30 เนี่ย ก็เลยคิดว่าไปอัพตรงนี้ดีกว่านะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัว แต่ว่าอย่างที่บอกอันนี้หาได้จากการขุด complete จุดหา resource นอกบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะไม่มีทางใช้ตัวที่เป็น universal ตัวที่แทนด้วยอะไรก็ได้ในการ exchange นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ exchange อยู่แล้ว แต่ถึง exchange ได้ผมก็ไม่มีทาง exchange นะครับ เพราะว่าอันนี้มันหาฟรีได้นะครับ ซึ่งฟาร์มไปเรื่อยๆ สักวันทุกคนจะมีอันนี้ครบ4ดาวแน่นอน ถ้าเล่นยาวพอ อันนี้ที่เปลี่ยนจอเพราะเป็นบั๊กนะครับอ่ะอย่างสุดท้ายที่จะบอกในการทำคลิปนี้ว่าจะใช้ Treasure อะไรดีเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญมาก แต่จะบอกว่าให้เน้นให้มันตรงกับ Mastery ที่เราเลือกนะครับ เพราะว่า Mastery เนี่ยผมก็เป็นสายขุดใช่ไหมสายฟาร์ม สายฟาร์มเนี่ยมันจะมีเน้นๆอยู่ 2 ช่วง 2 3 แบบเนี่ยหลักๆ แรกเลย 2 อย่างคือไอ ทีนี้ไม่ลงมา reserve เยอะใช่ไหมครับเหมือน product produce ได้เร็วนี่ ก็จะมาตรงนี้ ปึ๊บ แล้วค่อย ไปขุดเร็วตรงนี้ นะครับ แต่ว่า อันเนี้ย มันจะมี สายที่เป็น นี่ buff duration buff duration ก็คือการใช้ skill เราถ้าเราจะเน้น buff เยอะๆ เราก็ต้องมาสายนี้ แต่ถ้าเราไม่ค่อยมี skill เยอะนะครับ อย่างเช่น อย่างที่บอกว่าดาวบางดาวเนี่ย ไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่ต้องไปสุดอันนั้นไปอันอื่นก่อน ไปเริ่มอันอื่นก่อนจะอาจจะเร็วกว่า เราก็ไม่ต้องเน้น buff มา buff นี้ให้ได้นะครับ แค่นี้เองไม่มีอะไร อันนี้เป็นสายตีมอน ถ้าเราเน้น สายตีมอนเราก็มาเลือกช่องนี้ เอาให้มัน match กับ treasure เรานะครับ เพื่อที่ได้ เปอร์เซ็นต์มันจะบวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งบวกเยอะ ยิ่งเก่งนะครับ ดีไม่ดีคนที่มี buff เยอะๆ มี treasure เยอะๆ เดินเลือกอัพถูกต้องเนี่ย อาจจะเร็ว อาจจะเก่งกว่าคนที่ ทหารเยอะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ของ item ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไปใช้รวมกับ rune ตรงนี้ด้วย พวก rune พวกนี้อย่างเช่น อันนี้คือเอาไว้ละ lumber production ก็คือหาไม้ให้เร็ว ขุดไม้ในบ้านให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ที่บอกว่าขุดไอ้พวกนี้เนี่ย ขุดเสร็จปุ๊บ ไม่ยอมดูให้ ขุดเสร็จปุ๊บตรงนี้มันไม่บอกว่าจะได้ไอ้ของนั้น แต่ถ้าเรารู้ว่า ถ้าขุดหมดเนี่ย มีโอกาสที่จะได้จิ๊กซอว์อันนั้นมา อ่ะ จบแล้วสำหรับคลิปนี้ มีติ่งหน่อยๆนึง มีคนถามว่าย้าย เซิร์ฟเวอร์ไง ให้กดตรงรูปโลกนี้นะครับ รูปโลกนี้จะไปเราพาเราไปดูที่แผนที่โลก แผนที่โลกสมมุติเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันจะอยู่ข้างบนนี้ ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการ นี่คือแผนที่โลก สำหรับหนึ่งโลก แต่ว่าโลกเนี่ยมันมีหลายทวีป continent เราสามารถ กด continent list ได้ แล้วก็สามารถเลือกที่จะย้ายเหมือนย้ายเซิร์ฟเวอร์ครับ ย้ายไปเล่นกับคนอื่นได้ ถ้าเรามีเพื่อนอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหน แล้วเป็นเพื่อนเป็นไอเหมือนเป็นกิลหรือเป็น clan ที่เก่งๆเนี่ยเราขอไปขอเขาอยู่ได้นะครับ ซึ่งการย้ายแต่ละอันเนี่ย ความ item ที่ต้องใช้มันจะบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ บางทีมันจะมี condition ที่ว่า ต้องมีทุกบ้านกลับกันแล้วอะไรนี่ ห้ามมีคนอยู่ใน โรงพยาบาลต้องรักษาให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ การย้ายเนี่ยต้องใช้ item 1,000คริสตัล ต่อพลัง50,000 5 ล้านนะครับ ถ้าพลังเยอะยิ่งใช้แพง เพราะฉะนั้น บางคนเนี่ยเลือกที่จะเอาทหารไปตายให้เยอะๆก่อน เพื่อจะลดพลังแล้วค่อยย้ายนะครับ แล้วก็สามารถย้ายได้ทุก 30 วัน บางอันไม่มีการติ๊กอันนี้นะครับ สมมุติไปอันที่มันสูงๆเนี่ย อันสูงๆน่าจะติ๊กติ๊กเกือบหมดอะครับ เดาอ๋อก็ไม่หมดอยู่ดี โอเค ตอนย้ายพลังห้ามเกิน 3 ล้าน 30 ล้าน อะไรอย่างนี้ ยังไม่มีอันไหนที่มันแปลกๆ ส่วนใหญ่จะเป็น คิงของแต่ละที่นะครับ ที่จะเป็นคนตั้งกฎพวกนี้ แล้วก็ต่อไปมันจะมี CVC ใช่ไหม เราก็ต้องเลือกอันที่มันเก่งๆ เพื่อที่จะได้ชนะนะครับ โอเค จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ได้ ขอบคุณครับ